สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกลางพยอมนะครับ กันก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอเชิญไปติดตามที่ Kankraohom Channel ได้เลยนะครับ
นี่เป็นต้นลำดวนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะตัดต้นลำดวนซะหน่อยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สุขสันต์วันเสาร์ครับ นี่เป็นต้นทุเรียนที่ปลูกไว้เมื่อ สักประมาณเดือนที่แล้วนะครับกำลังพยายาม เก็บใบเก็บยอดอยู่นะครับ แล้วก็มีโครงการจะปลูกข้างหลังนี้อีกสักประมาณสัก 2-3 ต้นเนาะ วันนี้ก็เลยจะล้ม ต้นลำดวนนะครับ ลำดวนหน้าประมาณหน้า3นะครับหน้า3หน้า4นะครับหน้า3ครึ่งนะครับ ก็ถ้าเราไปซื้อ ที่ร้านขายต้นไม้ก็จะประมาณสัก 2,000 2,500 แต่เราขายถ้าเราขายที่สวนเราเนี่ย ประมาณสัก300ครับไม่เกินนี้นะครับไม่เกินนี้ เพราะฉะนั้นใครที่จะปลูกต้นไม้เพื่อขายนี่ก็ ลองดูครับลองดูส่วนผมคงไม่ขายแล้วนะครับ เสียเวลา ผมก็จะตัดทำถ่านเลยนะครับ พวกนี้ข้างหลังก็จะตัดทำถ่านตอนนี้8 โมงนะครับเดี๋ยวสักประมาณ8 โมงครึ่งทีมงานจะมานะครับตอนนี้ตัดให้ดูก่อนนะครับ เมื่อเช้าว่าจะตัดแล้วล่ะแต่พอดีลองทำคลิปดูก่อนหน่อยก็แล้วครับ ตัดแล้วก็เผาถ่านครับ ขายไปก็ไม่คุ้มครับ ขายได้200-300เสียเวลาครับ เสียเวลาคุยกับคนโน้นคนนี้ เสียเวลาหาดินมาถมอีกนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่อง Kankraohom Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝาก ติดตามคลิปต่อๆไปของ Kankraohom Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ